สำหรับ 9 เสียงที่มาจากฝ่ายค้านลงมติเห็นชอบให้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ 6 ใน 9 เนี่ยค่ะ เป็นสสพรรคไทยสร้างไทย คือสสไทยสร้างไทยมี 6 คนยกพรรควันนี้โหวตลงมติเห็นชอบดันคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นนั่งนายกหมดเลย
ครับ
ก็จะมีคุณชัชวาลแพทยไทยสส101คุณรำพูนตันติวณิชชานนท์สสอุบลราชธานีคุณถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อของไทยสร้างไทยแล้วก็มีคุณสุภาพรสลับศรีสสยโสธรคุณหรั่งธุรพลสสอุดรธานีแล้วก็คุณอดิศักดิ์แก้วมุงคุณทรัพย์สสอุดรธานีอีกท่านหนึ่ง 6 เสียงใน 9 เสียงของฝ่ายค้านที่โหวตเห็นชอบคุณอุ๊งอิ๊งไทยสร้างไทยนะคะดิฉันย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีก3เสียงค่ะเป็นเสียงจากสสพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคประชาธิปไตยใหม่แล้วก็พรรคใหม่
ครับ
พรรคละ1ท่าน คุณผู้ชมคะประเด็นของไทยสร้างไทยร้อนแรงมากจริงๆต้องตามต่อวันนี้คุณถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยสร้างไทยนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคด้วยออกมาให้เหตุผลที่จำเป็นต้อง โหวตแบบนี้ทั้งที่อยู่พรรคฝ่ายค้าน คุณถากรบอกว่า ได้ประชุมสสพรรคไทยสร้างไทยทั้งหมดเมื่อตอนเช้าก่อนจะลงมติ ว่าจะเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ทราบว่ามีการเสนอแคนดิเดตเพียงชื่อเดียวคือคุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งถ้าหากพรรคร่วมฝ่ายค้านส่งแคนดิเดตร่วมชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็จะไม่โหวตเลือกคุณอุ๊งอิ๊งแบบนี้หรอกนะแต่ในขณะนี้ณสถานการณ์วันนี้คือมีเพียงตัวเลือกเดียวค่ะ สุดท้ายแล้วพรรคไทยสร้างไทยที่คุยสสเมื่อเช้าก็เลยมีมติว่าจะโหวตเห็นชอบคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่บริหารชาติบ้านเมือง ไม่เช่นนั้นแล้วจะส่งผลกระทบต่อประเทศอย่างมาก ยอมรับ6สสคุยกันตอนเช้าคุณผู้ชมคะประเด็นนี้สำคัญคุณถากรบอกว่า ไม่ได้แจ้งกับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก่อนจะลงมตินะคะแต่ไม่ใช่การลอยแพหรือว่าไม่ให้เกียรติคุณหญิงสุดารัตน์ ยืนยันไม่เคยไปตกลงข้อเสนอผลประโยชน์ใดๆกับพรรคร่วมรัฐบาล และพรรคไทยสร้างไทยก็จะยังคงเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเช่นเดิมค่ะ คุณถากรบอกแบบนี้บอกว่าก็ยอมรับว่าไม่ได้คุยกับคุณหญิงสุดารัตน์ฟังในมุมของคุณหญิงสุดารัตน์บ้างนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกว่าเรื่องของการเลือกโหวต ที่สสพรรคไทยสร้างไทยยกพรรค โหวตขัดต่อจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคถือว่าเป็นการผิดมารยาทในการทำงานร่วมกับพรรคฝ่ายค้าน คุณหญิงสุดารัตน์วันนี้ขอโทษนะคะสำหรับการกระทำของสสพรรคที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเสียงประชาชน และล่าสุดค่ะที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคไทยสร้างไทยมีมติตั้งกรรมการวินัยและจริยธรรมสอบพฤติกรรมของสสทั้ง6คนของพรรคด้วยค่ะ